สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ 6 มิถุนายน 2566 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,528.54 จุด ลดลงไป 2.66 จุด หรือว่าติดลบไป 0.17% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 47,000 ล้านบาทเศษโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ การแพทย์ ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มค้าปลีก พลังงาน การเงิน และก็กลุ่มอาหาร โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ RBF ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 9.09% ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 66 นี้น่าจะมีการฟื้นตัวกันขึ้นมาได้ก็ได้แรงหนุนมาจากการรับออเดอร์ที่เพิ่มเติมกันขึ้นมา แล้วก็น่าจะหนุนให้รายได้ในปีนี้เติบโตได้ถึงกว่า 20% ทางด้านของ KAMART ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 10.57% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 66 นี้กำไรจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ทางด้านของอิชิราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.17% หลังจากที่ผลประกอบการไตรมาส 1 ปี 66 ที่ผ่านมานั้นกำไรขึ้นทำนิวไฮในรอบกว่า 28 ไตรมาส แล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 66 นี้จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องก็มาจากช่วงของฤดูกาล ทางด้านของโมชิราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.86% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการระบุว่าได้เพิ่มพอร์ตสินค้าที่เป็นเพชร accessory ในปีนี้ขึ้นมา แล้วก็น่าจะทำให้รายได้นั้นไม่น้อยกว่า 20% ก็คือการเติบโตนั้นเป็นไปตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ ทางด้านของ BA ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.36% ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้จะฟื้นตัวขึ้นมาได้อย่างโดดเด่น ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางเข้ามาเพิ่มกันมากขึ้น ทางด้านของ TQM ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.31% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 66 นี้จะฟื้นตัวกันขึ้นมาได้ ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากยอดประกันยานยนต์ที่เติบโตกันขึ้นมาทางด้านของ NSL ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.50% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 66 นี้กำไรจะขึ้นทำ New High ได้ ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากช่วงของ High Season ส่วนทางด้านของ TPIPP วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ 3.05% โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลประกอบการในปีนี้นั้นจะฟื้นตัวกันขึ้นมาได้ ซึ่งก็ได้อานิสงส์มาจากค่า FT ที่มีการปรับเพิ่มกันขึ้นมา แล้วก็ยังได้แรงหนุนมาจากอุปสงค์การใช้ไฟในโรงปูนเพิ่มกันขึ้นมา ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของกราฟราคาหุ้นติดลบไป 3.72% ก็ราคาหุ้นที่มีการปรับตัวลงมานั้นคาดว่ายังคงได้รับแรงกดดันมาจากรัฐบาลใหม่ที่มีการเตรียมที่จะปรับปรุงในส่วนของโครงสร้างค่าไฟฟ้า ทางด้านของ TU ราคาหุ้นติดลบไป 5.56% ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 66 นี้จะลดลงไป year on year ซึ่งก็มาจากทางด้านของธุรกิจอาหารทะเลที่มีการคาดการณ์กันว่าจะยังคงอ่อนแอกันอย่างต่อเนื่อง ทางด้านของ Stark ราคาหุ้นติดลบไปถึง 18.18% ก็หลังจากที่มีประเด็นที่ว่าทางด้านของผู้บริหารของ Stark นั้นเตรียมที่จะร้องทุกข์กล่าวโทษต่อ DSI แล้วก็ปอส.กับทางด้านของผู้ทุจริต นอกจากนี้ก็ยังมีข่าวจากทางด้านของบรรดากองทุนต่างๆที่ระบุว่ามีการทยอยขายหุ้น Stark ออกมาในช่วงก่อนหน้านี้อย่างต่อเนื่อง ทางด้านของ MPIC ราคาหุ้นติดลบไป 11.90% หลังจากที่ทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั้นให้มีการซื้อขายผ่านบัญชี Cash Balance ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 23 มิถุนายน ส่วนทางด้านของ JKN ราคาหุ้นติดลบไป 3.91% เพราะว่าวันนี้หุ้นเพิ่มทุน 1.36 ล้านหุ้นเข้าซื้อขาย ส่วนทางด้านของ SB Next วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 9.02% เพราะว่ามีข่าวว่าจะมีการลงทุนเพิ่มอีก 266 ล้านบาทในการซื้อหุ้น SVT ขึ้นมาเพิ่มอีก 70 ล้านหุ้น จะทำให้มีการเพิ่มสัดส่วนขึ้นมาเป็น 10% และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ